เฮีย รอกอะไรมาใหม่อีกแล้วเนี่ย เยอะแยะเลยเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่
อันนี้เป็นรอกจาก Weebass นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วนะครับ ในชื่อรุ่น อีเธอเรียม ตัวนี้สีกลมบรอนซ์แขนเกลียวด้วยนะ นี่ และที่สำคัญราคาถูกมาก พันนิด ๆ เองสำหรับตัว อีเธอเรียมตัวนี้ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สี่ เบอร์ เบอร์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ หกพัน นี่นะ อีเธอเรียม เป็นรอกที่ขายดีมากบอกเลย งานสวายแข่ง งาน cast jig เอส แอล เจ ตกปลาหน้าดิน
วางได้เลยค่ะพี่เซ็นไหมคะ
สบาย ๆ เลยนะครับสำหรับรอกตัวนี้อีเธอเรียมก็มีเข้ามาไม่เยอะอย่างที่เห็นนะครับ
เท่าไหร่คะ สักครู่ค่ะ
ในราคาพันนิด ๆ เท่านั้นเอง พี่ๆนะๆที่สนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้ knob จะเป็นทรงกลมฝักบัวแบบนี้ แขนเกลียว ทรง robot body นะครับ จะเป็นเอ่อน่าจะเป็นตัวกาไฟนะครับโรเตอร์ก็เป็นกาไฟ ส่วน spool เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เลย สวยๆ เอาสเปคมาเล่ากันฟังสักนิดนึงนะครับ เบอร์ สามพัน หนัก สามร้อยแปด กรัม เบอร์ สี่พัน สามร้อยสิบสี่ กรัม เบอร์ ห้าพัน สี่ร้อยสี่สิบ กรัม เบอร์ หกพัน สี่ร้อยห้าสิบแปด กรัมกำลังเบรกอยู่ดิ สิบแปด โล สิบแปด โล สิบห้า โล สิบห้า โล รอบ ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด อันนี้เป็นการใส่สาย ถ้าบ้านเราก็ใส่ ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามศูนย์ เห็นไหมครับ นี่คือสเปคเลยนะ นี่ลูกปืน เก้าบวกหนึ่ง ball bearing เห็นไหมลูกปืนเยอะมาก สนใจทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อได้หมดแล้วรอนานแล้วสินค้ามีแค่นี้เองนะครับ